เมนูชีสบอร์ดของเราในวันนี้ก็จะมีชีสสามเหลี่ยมนะคะของอาราลี่ อันนี้หาซื้อได้ที่เซเว่นหรือว่าตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลย ส่วน candy cheese นะคะลินจะซื้อที่โลตัสนะคะ หรือบิ๊กซีจำไม่ได้แล้วนะ แต่ว่าที่เซเว่นไม่น่าจะมีนะคะทุกคน แต่เดี๋ยววันนี้มาลองให้ดูกันว่า เวลากินชีสบอร์ดเนี่ย ชีสสามเหลี่ยมหรือว่าแบบ candy cheese จะเข้ามากกว่ากันนะ
ปกติเวลาลินกินชีสบอร์ดอะจะต้องมีสตรอเบอรี่เลยนะ แต่ว่าตอนนี้สตรอเบอรี่แพงลินก็เลย move on ไปก่อน เดี๋ยวค่อยกินตอนหน้าสตรอเบอรี่นะคะองุ่นกับส้มถูกกว่าก็กินไปก่อนเนาะยุคนี้ยุคประหยัดจ้า อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกินจาก candy cheese กันก่อนเลยเนาะแครกเกอร์ลินก็จะใช้ของลิสนะคะ แล้วก็จะมีอีกยี่ห้อหนึ่งฮับเสงเวลาลินกินชีสบอร์ดลินจะชอบกินนะคะ คำนี้ก็จะมีอัลมอนด์ candy cheese แล้วก็องุ่นนะคะ ส่วนตัวรู้สึกว่าอร่อย แต่ว่าควรจะมีผลไม้ที่ มีความตัดเปรี้ยวอีกนิดนึง จะมีความสดชื่นขึ้นนะคะ
คำนี้หวานอร่อยนัวเบาๆนะทุกคน รสชาติแบบทานเพลินๆแล้วก็กลิ่นชีสไม่แรงนะคะ มีความแบบ เค็ม มันตัดหวาน อร่อยนะ ไม่รู้สึกว่าว้าวขนาดนั้น เดี๋ยวเรามาลองเป็น ตัวนี้กันบ้าง ฮะ น้องหมา น้องหมา หาของกินเหรอ
ส่วนชีสสามเหลี่ยมกับบรีชีสนะคะลินชอบพอๆกันเลยบรีชีสอะลินรู้สึกว่ากินเปล่าๆไม่ค่อยถูกปากลินเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าไอชีสสามเหลี่ยมเนี่ย
จริงๆลินชอบกินกับสตรอเบอรี่มากแต่ว่าช่วงนี้สตรอเบอรี่มันถูก
ยังพอกินเปล่าๆได้นะคะแต่ เวลาเอามากินกับชีสบอร์ดอะอร่อยกว่า ต้องมีแบบผลไม้อมเปรี้ยวอมหวานด้วยนะ เวลากินแล้วมันจะรู้สึกสดชื่นขึ้นนะคะ
ลินว่าคำนี้อร่อยกว่าคำที่แล้วเลยอะ ไหนลอง อันนี้บ้าง อันนี้เป็น อลาวรี่ชีสสามเหลี่ยมนะคะรู้สึกว่าชีสตัวเนี้ยกินชีสบอร์ดเข้ากว่าตัว candy ก็ใส่องุ่นลงไป วอลนัทบ้างดีกว่า
ถั่วทุกประเภทนะคะ ก่อนนำมาทานเอาแบบอบสุกมาก่อนแล้วนะ ไม่เอาแบบดิบนะทุกคนเดี๋ยวท้องอืดนะคะ แล้วก็ไม่กรอบด้วย
ระหว่าง
ทุกคำของลินก็จะต้องมีน้ำผึ้งนะคะ ไม่งั้นมันเหมือนแบบไม่ครบเครื่องยังไงก็ไม่รู้
รู้สึกว่า ก็อร่อยดีนะหวานหวานมันๆ เค็มๆแต่ว่ารู้สึกว่า กินกับส้มเข้ากว่าสำหรับลีนะชีสสามเหลี่ยมกับ candy cheese กินกับชีสบอร์ดยังชอบชีสสามเหลี่ยมมากกว่า
ส่วนผลไม้เท่าที่เคยกินสตรอเบอรี่อร่อยสุด รองลงมาเป็นส้มองุ่นก็อร่อยดีแต่อาจจะต้อง ลอง mix ดูว่ามันเข้ากับถั่วตระกูลไหนแต่ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยนะก็วอลนัทลินก็ไม่ค่อยชอบกินถ้ากินชีสบอร์ดลินจะชอบกินเป็นอัลมอนด์มากกว่า ลินว่ามันอร่อยกว่า อ่ะสมมติไม่มีผลไม้กินแค่แครกเกอร์ กับชีส แล้วก็แคนเบอรี่ ตัดเปรี้ยวนะคะ แล้วก็อัลมอนด์ ราดด้วยน้ำผึ้ง มาดูว่ามันจะแบบ ได้เรื่องไหม จริงๆผลไม้ตัวตัดเลี่ยนแหละตอนนี้อิ่มแล้วไม่ใช่อะไร <laughs> นี่อันนี้ก็จะมีแคนเบอรี่มี อัลมอนด์แล้วก็มีชีสสามเหลี่ยมนะคะ โอเคนะแต่คิดว่าควรมีผลไม้ ส่วน candy cheese อันเนี้ยเหมาะกับกินแบบเปล่าๆมากกว่า
ใครลองกินแบบไหนแล้วอร่อยแนะนำลินมาได้เลยนะคะ